สวัสดีครับสำหรับวันนี้เราจะมาเรียนรู้กันในเรื่องของ วงจร การแปลงค่าความต้านทานจาก Star Delta นะครับ ในการวิเคราะห์วงจรไฟฟ้าที่มีความซับซ้อนจะไม่สามารถยุบวงจรหาค่าความต้านทานรวม อาร์ ที ได้ ด้วยวิธีการแบบธรรมดาทั่วไปนะครับจำเป็นจะต้องแปลงวงจรนะให้เป็น Star หรือแปลงวงจรให้เป็น Delta นะครับ โดยลักษณะนั้นเราก็จะอยู่ที่ว่าเราจะต้องทำทำการ ดูรูปของวงจรเป็นหลัก คราวนี้เรามาดูรูปลักษณะการแปลงค่าความต้านทานจากเดลต้าเป็น star ก่อน นะครับ โดยจาก รูปการต่อแบบเดลต้าและแบบ star จะ ถ้าหากทั้งสองวงจรเป็นวงจรเทียบเท่าซึ่งกันและกัน สามารถถ่ายโอนความต้านทานได้นะครับ เมื่อพิจารณาจากจุด x y และ z นะครับ จะได้ความสัมพันธ์ดังนี้นะครับ ถ้าเรามาดูอันนี้คือการแปลงจาก เดลต้าเดลต้าคือตัวที่เป็นสามเหลี่ยมนะครับ ด้านนอก ก็คือ R A R B แล้วก็ R C นะครับ อ่าเราก็จะแปลงให้เป็นเป็น R Y หนึ่ง R Y สอง และ R Y สาม นะครับ โดยวิธีการนะค่าความต้านทานที่จุด x กับ y นะฮะเราดูนะค่า x ค่า y นะครับ นะฮะ บอกว่าความต้านทานที่จุด x และ y เนี่ยมีค่าเท่ากับ อาร์ เอ นะครับ อาร์ เอ นะครับบวก อาร์ บี อาร์ เอ บวก อาร์ บี นะครับบวก อาร์ ซี นะครับส่วนด้วย อาร์ เอ อาร์ บี อาร์ ซี นะครับ นะ ส่วนความต้านทานที่จุด y และ z เนี่ยจะเท่ากับ อาร์ บี บวก อาร์ ซี คูณ อาร์ เอ นะครับส่วนด้วย อาร์ เอ บวก อาร์ ซี เอ บวก อาร์ บี บวก อาร์ ซี นั่นเองนะครับคราวนี้ในกรณีแบบ ต่อแบบ star ของ อาร์ วาย หนึ่ง ก็มีค่าเท่ากับ อาร์ วาย สอง และ อาร์ วาย สาม นะครับค่าความต้านทานที่ x y จะมีค่าเท่ากับ อาร์ วาย สอง บวกกับ อาร์ วาย สาม ความต้านทานที่จุด y และ z นะครับจะได้เท่ากับ r ที่ y หนึ่ง บวกกับ r ที่ y สอง ความต้านทานที่จุด z กับ x ได้เท่ากับ r ที่ y หนึ่ง บวกกับ r ที่ y สาม ดังนั้นจะได้ว่า อาร์ วาย สอง บวก อาร์ วาย สาม มีค่าเท่ากับ อาร์ เอ บวก อาร์ บี คูณ อาร์ ซี นะครับหารด้วย อาร์ เอ อาร์ บี อาร์ ซี นะ อาร์ วาย หนึ่ง บวก อาร์ วาย สอง มีค่าเท่ากับ อาร์ บี บวก อาร์ ซี คูณ อาร์ เอ นะครับ โดยที่มีค่าเท่ากับ อาร์ เอ บวก อาร์ บี บวก อาร์ ซี นะ อาร์ วาย หนึ่ง บวก อาร์ วาย สาม มีค่าเท่ากับ วงเล็บ อาร์ เอ บวก อาร์ ซี คูณ อาร์ บี นะครับหารด้วย อาร์ เอ บวก อาร์ บี และ อาร์ ซี นะเป็นสมการที่ เก้าจุดหนึ่งจุดสอง เก้าจุดสาม นะครับคราวนี้มาดูสมการที่ เอาสมการที่ เก้าจุดหนึ่ง และ เก้าจุดสอง มาลบ นะสมการ เก้าจุดหนึ่ง ลบด้วย เก้าจุดสอง จะได้ว่า R Y สาม บวก R Y หนึ่ง มีค่าเท่ากับ R B คูณ R C ลบ R A คูณ R B นะครับหารด้วย R A R B R C บวกกันนะครับ เป็นสมการที่ เก้าจุดสี่ ต่อมานำสมการที่ เก้าจุดสาม ลบด้วยสมการที่ เก้าจุดสี่ นะครับจะได้ว่า สอง R Y สาม นะครับมีค่าเท่ากับ สอง คูณวงเล็บ R B คูณ R C ส่วนได้ R A บวก R B บวก R C โดยที่ R Y สาม มันมีค่าเท่ากับ R B คูณ R C หารด้วย R A นะครับบวก R B บวก R C สองไปไหนครับสองเนี่ยครับเอาสองมาตัดนะครับสองตัดกันไป ดังนั้น ในทำนองเดียวกัน R Y สอง และ R Y สอง ดังนี้นะครับสมการที่ เก้าจุดสอง ลบ เก้าจุดสาม เราจะได้ว่า R Y สอง ลบ R Y สาม R A คูณ R C ลบ R B คูณ R C หารด้วย R A R B R C นะเป็นสมการที่ เก้าจุดหก ก็จะได้ว่าสมการที่ เก้าจุดห้า บวกสมการที่ เก้าจุดหก ครับ R Y สอง มีค่าเท่ากับ R A คูณ R C ส่วนด้วย R A บวก R B บวก R C นะครับเป็นสมการ เก้าจุดเจ็ด ในทำนองเดียวกันนี่มาดูสมการที่ เก้าจุดสาม ลบสมการที่ เก้าจุดหนึ่ง นะครับ R Y หนึ่ง ลบ R Y สอง นะครับเราก็เอา R A คูณ R B ลบ R A คูณ R C หารด้วย R A บวก R B บวก R C นะครับจะได้เป็นสมการที่ เก้าจุดแปด เอาสมการที่ เก้าจุดเจ็ด ลบ เก้าจุดแปด เพื่อให้เหลือเพียงแค่ R Y หนึ่ง นะ R Y หนึ่ง ก็เอา R A คูณ R B ส่วนด้วย R A บวก R B บวก R C เป็นสมการที่ เก้าจุดเก้า สรุปครับดังนี้นักเรียนนะครับที่เราจะเอามาใช้จริงๆเนี่ย นะครับ หาค่า R Y หนึ่ง นะเราจะหาค่า R Y หนึ่ง ก็คือ หา R A คูณ R B ส่วนด้วย R A บวก R B หรือ บวก R C นะครับซึ่งมีค่าเท่ากับ R A คูณ R B หารด้วยซิกมา R delta นะก็คือค่าความต้านทานรวม R ในวงจรเดลต้าสามตัว นะครับ อ่า ก็เป็นสมการที่ เก้าจุดหนึ่งศูนย์ นี่คือสมการที่เราจะไปใช้นะครับ R Y สอง ก็มีค่าเท่ากับ R A คูณ R C หารด้วย R A บวก R B บวก R C นะสามตัวนี้เป็นค่าซิกมา R delta นะครับ อ่า ก็ได้มาเป็นสมการ เก้าจุดหนึ่ง R ที่ Y สาม เนี่ยก็ได้เท่ากับ R B คูณ R C หารด้วย R A บวก R B บวก R C นะครับเขาบอกว่า R B คูณ R C หารด้วยซิกมา R delta นะครับเป็นสมการที่ เก้าจุดหนึ่งสอง เพราะฉะนั้นที่เราจะเอาไปใช้เนี่ยมีอยู่สามตัวคือสมการที่ เก้าจุดหนึ่งศูนย์ เก้าจุดหนึ่งหนึ่ง เก้าจุดหนึ่งสอง นะ เมื่อซิกมา R delta เนี่ยผลรวมของความต้านทานทั้งสามตัวที่ต่อแบบเดลต้ามีค่าเท่ากับ R A บวก R B บวก R C ส่วน R หนึ่ง R Y หนึ่ง R Y สอง R สาม เป็นค่าความต้านทานที่ต่อแบบ star เป็นอย่างไรมาดูครับนักเรียนดูจากรูปรูปนี้นักเรียนจะเห็นว่า ถ้าต้องการรู้ อาร์ วาย หนึ่ง ดูนะครับ อาร์ วาย หนึ่ง เนี่ยเขาให้เอา อาร์ เอ คูณ อาร์ บี อาร์ เอ คูณ อาร์ บี เพราะฉะนั้น ถ้าอยากจะรู้ อาร์ วาย หนึ่ง เอา อาร์ เอ คูณ อาร์ บี แล้วหารด้วย อาร์ เอ บวก อาร์ บี บวก อาร์ ซี เห็นไหมครับ ก็คือเอาอยากจะรู้ อาร์ วาย หนึ่ง ก็เอาความต้านทานที่อยู่ด้านข้างสองตัวด้านข้างขนาบข้างของ อาร์ วาย หนึ่ง เนี่ยเอามา คูณกันนะครับแล้วหารด้วยซิกมา R delta ก็คือ อาร์ เอ บวก อาร์ บี บวก อาร์ ซี ส่วน อาร์ วาย สอง ที่อยู่ตรงนี้ นะครับก็มาดู R ที่ขนาบข้าง อาร์ วาย สอง คือ อาร์ เอ กับ อาร์ ซี ก็ อาร์ เอ คูณ อาร์ ซี แล้วก็หารด้วยซิกมา อาร์ เอ R delta คือ อาร์ เอ บวก อาร์ บี บวก อาร์ ซี นี่ อาร์ วาย สาม นี่ครับ อาร์ วาย สาม อยู่ตรงนี้ ตรงกลางด้านล่าง นะครับก็เอา อาร์ บี คูณกับ อาร์ ซี หารด้วยซิกมา R delta นะครับให้ท่านดูจากรูป นะครับนักเรียนก็ อาจจะเข้าใจได้ง่ายขึ้นนะครับก็คือความสัมพันธ์ของการหาอันนี้คือแปลงจากเดลต้าเป็น star นะครับ คราวนี้มาดูการแปลงแบบ star เป็นเดลต้า การต่อแบบ star นั่นคือการต่อแบบ ปลายข้างหนึ่งนะครับเอามารวมกัน นี่คือ star ส่วนปลายที่เหลือก็เป็นรูปแฉกออกไปเพื่อไปต่อกับวงจรของค่าความต้านทานตัวอื่น เราจะแปลงให้เป็นเดลต้าจาก อาร์ วาย หนึ่ง อาร์ วาย สอง อาร์ วาย สาม นะครับ มาแปลงให้เป็น เดลต้าเป็น อาร์ เอ อาร์ บี แล้วก็ อาร์ ซี เขาบอกจากความสัมพันธ์จากสมการที่ เก้าจุดหนึ่งศูนย์ เก้าจุดหนึ่งหนึ่ง และ เก้าจุดหนึ่งสอง แนะนำ มาพิจารณาสูตร หาค่าความต้านทานที่ต่อแบบเดลต้าคือ อาร์ เอ อาร์ บี ซี ได้ดังนี้ เขาบอกว่า อาร์ วาย หนึ่ง คูณ อาร์ วาย สอง เท่ากับ อาร์ เอ บี นะคือการจะหา อาร์ วาย หนึ่ง เนี่ยมันคือ อาร์ เอ บี หารด้วย R delta เอ่อ ซิกมา R delta ใช่ไหมครับ เมื่อกี้นี้ใช่ไหมนี่นี่คืออันนี้เป็นสูตรของ อาร์ วาย หนึ่ง ตรงนี้เป็นสูตรของ อาร์ วาย สอง เอามาคูณกัน นะครับเพราะอะไรครับเพราะว่า ไอ้เจ้า ไอ เอ เนี่ยมันเกิดจาก อาร์ วาย หนึ่ง กับ อาร์ วาย สอง นะครับ นะ ก็จะได้ว่า อาร์ วาย อ่าส่วน อาร์ วาย สอง และ อาร์ วาย สาม ก็จะไปหาของ อาร์ บี นะครับ ก็คือตรงนี้ อาร์ บี อาร์ บี เกิดจากเกิดจาก อาร์ วาย หนึ่ง กับ อาร์ วาย สาม นะครับส่วน อาร์ ซี เกิดจาก อาร์ วาย สอง กับ อาร์ วาย สาม นะนั้นแยกเป็นคู่ๆไว้ก่อนนะครับนักเรียน อาร์ เอ เกิดจาก อาร์ วาย หนึ่ง กับ อาร์ วาย สอง นะครับ อาร์ บี เกิดจาก อาร์ วาย หนึ่ง กับ อาร์ วาย สาม นะต้องเข้าใจตรงนี้ก่อนนะครับ อาร์ วาย ซี เกิดจาก อาร์ ซี เกิดจาก อาร์ วาย สอง กับ อาร์ วาย สาม นะ อันนี้มาดูครับ เราก็จะไปหา R อะไร อาร์ วาย สอง กับ อาร์ วาย สาม นี่คือ อาร์ ซี นะครับก็คือ อาร์ เอ คูณ อาร์ ซี หารด้วย อาร์ เอ บวก อาร์ บี บวก อาร์ ซี คูณกับ อาร์ บี คูณ อาร์ ซี มีค่ากับ อาร์ เอ บวก อาร์ บี บวก C ใช่ไหมครับ อ่า อีกตัวหนึ่งนี่คือเป็น อาร์ บี ก็หาได้จาก อาร์ วาย หนึ่ง คูณกับ อาร์ วาย สาม นะครับก็จะได้ อาร์ เอ คูณ อาร์ บี ส่วนด้วยเดลต้า เท่าที่ซิกมา R เดลต้านะครับ แล้วก็ อาร์ บี คูณ อาร์ ซี นี่คือ อาร์ วาย สาม นะครับ ก็ หาด้วยซิกมา R เดลต้าเหมือนกัน สมการที่จะนำมาใช้จริงๆแล้วในในการที่จะหาค่าเมื่อนำเอาทั้งหมดเลยเราจะต้องเอาทั้งหมดเลยทั้งสามตัวที่มีความสัมพันธ์กันในแต่ละชุด อ่าบอกแล้วว่า อาร์ วาย หนึ่ง กับ อาร์ วาย สอง อ่าเกิดเป็น อาร์ เอ อาร์ วาย สอง อาร์ วาย สาม เกิดเป็น อาร์ ซี อาร์ วาย หนึ่ง กับ อาร์ วาย สาม เกิดเป็น อาร์ บี นะครับก็เอามาทำการคูณกัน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 นะครับบวกกันแล้วก็หารด้วย อาร์ เอ บวก B บวก C นะครับ นะ ก็ จะได้ออกมาเป็นสมการที่ เก้าจุดหนึ่งหก นะครับ แทนค่า อาร์ วาย สาม ในสมการที่ เก้าจุดหนึ่งสอง ลงในสมการที่ เก้าจุดหนึ่งหก นะครับก็จะได้ว่า อาร์ วาย หนึ่ง คูณ อาร์ วาย สอง บวก อาร์ วาย สาม คูณ อาร์ วาย สอง คูณ อาร์ วาย สาม บวก อาร์ วาย หนึ่ง คูณ อาร์ วาย สาม มีค่าเท่ากับ อาร์ เอ คูณ อาร์ วาย สาม ซึ่ง อาร์ เอ ก็เลยมีค่าเท่ากับ R จับคู่ อาร์ วาย หนึ่ง คูณ อาร์ วาย สอง ส่วนด้วย อาร์ วาย สอง คูณ อาร์ วาย สาม บวกด้วยคู่ อาร์ วาย หนึ่ง บวก อาร์ วาย สาม หารด้วย อาร์ วาย สาม นี่คือ อาร์ เอ นะครับส่วน อาร์ บี อาร์ บี ก็ได้มาจาก อาร์ วาย หนึ่ง คูณ อาร์ วาย สอง ดูนะฮะจะเหมือนกันเลยข้างบนนะตัวส่วนเหมือนกันเลย ไอ้ตัวทีตัวเศษจะเหมือนกันเลย อาร์ วาย หนึ่ง บวก R Y คูณ อาร์ วาย สอง บวกกับ อาร์ วาย สอง คูณ อาร์ วาย สาม บวก อาร์ วาย หนึ่ง คูณกับ อาร์ วาย สาม นะหารด้วยค่า อาร์ วาย สอง นะครับ อาร์ ซี มีค่าเท่ากับ อาร์ วาย หนึ่ง คูณ อาร์ วาย สอง บวกกับ อาร์ วาย สอง คูณ อาร์ วาย สาม บวกกับ อาร์ วาย หนึ่ง คูณกับ อาร์ วาย สาม ส่วนด้วย อาร์ วาย หนึ่ง นักเรียนดูตัวเศษให้ดีนะครับเศษเหมือนกันหมดเลยนะครับ อาร์ วาย หนึ่ง คูณ อาร์ วาย สอง บวก อาร์ วาย สอง คูณ อาร์ วาย สาม บวก อาร์ วาย หนึ่ง คูณกับ อาร์ วาย สาม เห็นไหมครับทั้งสามชุดนี้เลยที่เป็นสมการที่ เก้าจุดหนึ่งเจ็ด เก้าจุดหนึ่งแปด และ เก้าจุดหนึ่งเก้า นะครับ เพราะอะไรนักเรียน นะครับ มาดูในรูปครับนักเรียนดูจากรูปเขาบอกว่า ต้องการรู้ R R A B นะ R เท่าที่ R A ครับให้เอาความต้านทานจับคู่ อาร์ วาย หนึ่ง คูณ อาร์ วาย สอง บวกกับ อาร์ วาย สอง คูณ อาร์ วาย สาม บวกกับ อาร์ วาย หนึ่ง คูณกับ อาร์ วาย สาม นะครับแล้วหารด้วยต้องการรู้ อาร์ เอ ต้องการแล้วหารด้วย R ที่อยู่ตรงข้าม ก็คือด้านตรงข้ามก็คือ R Y สาม อ้าวถ้าอยากจะรู้ อาร์ บี อาร์ บี ก็เอาจับคู่เมื่อกี้นะคู่ R Y R หนึ่งคูณ Y R สองบวก Y R สองคูณ Y R สามบวก Y R หนึ่งคูณ Y R สามแล้วหารด้วยตัวที่อยู่ตรงข้าม อาร์ บี นะครับ อาร์ บี ก็คือ Y R อยู่ตรงนี้ก็คือ Y R สองนะครับส่วน อาร์ ซี อาร์ ซี ก็เกิดจาก Y R หนึ่งคูณ Y R สองบวก Y R สองคูณ Y R สามบวก Y R หนึ่งคูณ Y R สามนะครับแล้วหารด้วยตรงข้าม อาร์ ซี ก็คือ R Y หนึ่งนะครับมันก็เลยมาเป็นสรุปสรุปได้ว่านะ อาร์ เอ ที่อยากจะรู้อย่างที่บอกนะครับ อาร์ เอ อาร์ เอ อยู่ข้างบนจากรูปเมื่อกี้ อาร์ เอ อยู่ข้างบนนะก็เอาความต้านทาน อาร์ วาย หนึ่งคูณ อาร์ วาย สองบวก อาร์ วาย สองคูณ อาร์ วาย สามบวก อาร์ วาย หนึ่งคูณ อาร์ วาย สาม เป็นซิกมา อาร์ วาย คือผลรวมของความต้านทานในวงจร star หารด้วยค่าความต้านทานที่อยู่ตรงข้าม อาร์ เอ นี่ก็คือ อาร์ วาย ใช่ไหมครับซิกมา อาร์ วาย เนี่ยมันคือผลรวมของผลคูณของค่าความต้านทานแต่ละคู่ที่ต่อแบบ star มีค่าเท่ากับ อาร์ วาย หนึ่ง บวก อาร์ วาย สอง คูณ อาร์ วาย สาม บวก อาร์ วาย หนึ่ง คูณ อาร์ วาย สาม นะครับ อาร์ เอ อาร์ บี อาร์ ซี มีค่าเท่ากับความต้านทานที่ต่อแบบเดลต้านะครับอันนี้ก็เป็นการสูตรการหาค่านะครับซึ่งครูก็มีแบบฝึกหัดที่ให้นักเรียนได้ลงมือทำการคำนวณนะครับเดี๋ยวเราลงมือทำหมดแล้วติดขัดตรงไหนเดี๋ยวเราก็คุยกันในคลาสนะครับ